เรียนท่านคณะกรรมการครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ กระผมนายเพชรจันทเวชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี แผนการเรียนวิทย์คณิต เกรดเฉลี่ยในรายวิชาภาษาไทย สามจุดแปดเจ็ด ครับ สาเหตุที่ผมเลือกเรียนคณะครุศาสตร์เอกภาษาไทย นะครับ คือ ผมมีคุณพ่อของผมนะครับ เป็นแรงบันดาลใจครับ คุณพ่อของผมนะครับ เป็นคุณครูสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา คุณพ่อของผมนะครับ ยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นทั้งให้นักเรียนหรือทางโรงเรียนนะครับ คุณพ่อของผมไม่เคยเกี่ยงนะครับ ว่าคุณพ่อของผมจะต้องทำงานในลักษณะใดรูปแบบใด แต่คุณพ่อของผมคิดแค่ว่าถ้าทำแล้ว ส่วนรวมมีประโยชน์ คุณพ่อของผมก็จะทำครับ เอ่ออีกอย่างนะครับ ถ้าผมได้เป็นคุณครูขึ้นมาจริง ๆ ผมก็อยากจะเอานำของคำของคุณพ่อมาปรับใช้ครับ ผมก็จะคอย support เหล่านักเรียนของผม ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ จะคอย support ทุกเรื่องนะครับ ถ้านักเรียนชอบทางด้านกีฬาก็จะไป support ทางด้านกีฬา หรือทางด้านวิชาการก็ด้วยเช่นกันครับ และสาเหตุที่ผมเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ คือผมมีความเชื่อมั่นในทางด้านบุคลากรทางการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีความพร้อมในด้านของบุคลากรที่เป็นบุคคลต้นแบบในหลาย ๆ ด้าน หรือแม้กระทั่งทางด้านอุปกรณ์การเรียนที่มีความพร้อมครบครันครับ และอีกหนึ่งสาเหตุประเด็นสำคัญที่ผมเลือกตัดสินใจเลือกเรียนใน มหาวิทยาลัยนี้นะครับ ก็คือ มันเป็นส่วนรวมสำหรับผมนะครับ เป็นส่วนรวมของภาคใต้ ผมอยากจะนำเอาขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคใต้ไปเผยแพร่สู่ระดับสากลนะครับ เพื่อให้บุคคลหรือกลุ่มคนกลุ่มใหม่ ๆ ที่ยังไม่ได้รู้จักนะครับ มาร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีไทยเอาไว้ให้สืบนานต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ